ถ้าหนึ่งร้อยก็คือเพื่อไทยจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะขึ้น แต่สองพรรคนี้ออกหัวออกก้อยออกมารวมแล้วก็สามร้อยบวก
นะครับจะมาใช้หลักเดิม หลักเผาทัพเรือโจโฉเป็นหลักพื้นฐานในอดีตมาเดินเกมในปัจจุบันเล่นละครให้คนดูนะฮะนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเขาดูออกและเกมนี้ที่เดินต่อไปจนถึงปัจจุบันถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินเกมนี้ต่อไปรับรองฟันธงการเลือกตั้งครั้งหน้าแพ้แน่นอนแต่ถ้าปรับกลยุทธ์ เดินเกมปรับคณะรัฐมนตรีและปรับเกมเป็นรุกเพื่อรบเกมจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากผู้รับกลายเป็นผู้รุก จากนะผู้ถูกต่อต้านกลายเป็นผู้รุกในที่สุดและชนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับประเด็นวันนี้คงเป็นประเด็นหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งแน่นอนฮะรัฐบาลผ่านมาได้อย่างที่ผมเรียนไว้ไม่มีอะไร ผิดแปลกไม่มีอะไรน่าที่พิสดารนะครับฝ่ายค้านก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ใช้ในการอภิปรายแล้วเป็นประเด็นที่เซอร์ไพรส์โอ้ยน่าสนใจนะฮะและเป็นประเด็นที่สังคมเกิดการตื่นตัวแต่ นะฮะพรรคฝ่ายค้านไม่ยอมคราวนี้นะครับ พรรคก้าวไกลเขาใช้ยุทธการที่ชื่อว่าเอาเกลือโรยรัฐบาลเนี่ยนะฮะจะไปร้องต่อปปช.
ถ้าสมมุติว่าห้าร้อยใช่ไหม ก้าวไกลก็จะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะ ขึ้น ถ้าหนึ่งร้อยก็คือเพื่อไทยจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะขึ้น แต่สองพรรคนี้ออกหัวออกก้อยออกมารวมแล้วก็สามร้อยบวก
นี่
สามร้อยบวก เพราะฉะนั้นสองพรรคเนี่ยรวมกันเนี่ยสามร้อยบวก จะหนักปาร์ตี้ลิสต์ไปให้ ก้าวไกลก็เอาห้าร้อยจะหนักปาร์ตี้ลิสต์มาให้เพื่อไทยก็หนึ่งร้อยก็แค่นั้นเอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม นายธีรัชชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีที่หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นเรื่องถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อตรวจสอบรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลต่อหรือไม่ว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านคงจะดำเนินการยุทธการโรยเกลือ ในประเด็นที่มองแล้วเข้าองค์ประกอบที่จะยื่นต่อปปช.ในบางส่วนจะยื่นต่อองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องจะทยอยยื่นเรื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ถามว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะประชุมกันเมื่อใด นายธีรัชชัยกล่าวว่า ปกติแล้วพรรคร่วมฝ่ายค้านจะพูดคุยกันในวันนี้ แต่ในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมกฎหมายลูก ซึ่งเป็นการประชุมร่วมรัฐสภา ซึ่งเราเคยตกลงหลักการกันว่าจะเอาอย่างไรไว้อยู่แล้ว แต่หากจะประชุมในสัปดาห์นี้ก็จะต้องหารือกันก่อน เมื่อถามว่ายื่นเรื่องให้ปปช.พิจารณากี่คน นายธีรัชชัยกล่าวว่าตัวเลขยังไม่ชัดเจน เนื่องจากสัปดาห์นี้มีการพิจารณากฎหมายลูก คงต้องให้ผ่านการพิจารณากฎหมายลูกไปก่อน ถึงจะมีการหารือกัน แต่ยืนยันว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นให้ปปช.หลายคนแน่นอน
ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่เราเห็น คือพรรคก้าวไกลนะไปร้องต่อปปช จะไปร้องต่อปปชนะมีการตั้งกรรมการจะไปร้องต่อปปชจะมีการเอาผิดปปช เอาผิดครม.นะครับโดยให้ปปช ยืมดาบของปปชเป็นผู้ดำเนินการกับครม.ซึ่งที่ผ่านมา อภิปรายไม่ไว้วางใจสามหนไม่มีการยื่นอภิปรายยื่นในการที่จะเอาผิดครม.เลยแม้แต่คดีเดียวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่รอบนี้เขายืนยัน จะเอาผิดละนะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมอ่ะ เขาจะมาเอาร้องเอาผิดในครั้งนี้และเป้าหมายของเขาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง คืออะไรกันแน่ สังเกตให้ดีฮะ สามสิบชั่วโมงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองชายผู้น่าสังเวชเดินเกมเพียงหนึ่งมุ่งโจมตีทหารเป็นสำคัญสองมุ่งโจมตีเรื่องส่วนตัวเขาเดินเกมอยู่แค่นี้ไม่มากกว่านี้ นะครับหลังจากนั้น หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จ เขามุ่งเล่นงาน discredit หรือลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ก่อนอะไร ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไป หลังเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก หลังจากครบรอบวาระการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี่คือหลักของเขาทำไมอ่ะ ต้อง discredit ซึ่งการ discredit จะส่งผลทำให้ เขามีคะแนนนิยมมากขึ้นโดยใช้ปปช.เป็นเครื่องมือสังเกตให้ดีในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาจะมุ่งโจมตีไปที่ทหารเป็นสำคัญโดยใช้วาทกรรมเผด็จการนะฮะรัฐประหาร จนเป็นที่มาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมุ่งชี้ไปที่พลเอกประยุทธ์ว่านี่แหละคือคนรัฐประหารเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรัฐประหารเลยสิ่งเหล่านี้เราคงจะเห็นมุ่งในเรื่องส่วนตัวสามีภรรยาโหวตให้สามีสามีโหวตให้ภรรยาเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกเอามาใช้ในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งการทำโพลออกมาของกรุงเทพโพลนะครับก็ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ นะครับยังคงไว้วางใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปเพราะระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาการอภิปรายไม่ไว้วางใจสี่หน นะครับฝ่ายค้านไม่มีประเด็นอะไรเลยที่ชี้ให้ประชาชนเห็นว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะครับเอาละประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นกลยุทธ์ทางการเมืองของชายผู้น่าสังเกตสังเวช ผู้บัญชาการเหตุการณ์สองพรรคการเมืองทั้งพรรคส้มและพรรคแดงเขาให้พรรคส้ม มุ่งในเรื่องการเอาผิดในส่วนของปปชนะครับและให้พรรคแดงกอบโกยคะแนนให้ได้มากที่สุดสังเกตให้ดีและเขาก็หลุดปากว่าถ้าแบบนี้ สูตรห้าร้อยแบบนี้พรรคนี้ก็จะได้แค่นี้พรรคส้มได้แค่นี้พรรคแดงนี่รวมกันเขาก็จะได้เป็นรัฐบาลอยู่ดี นี่คือสิ่งที่เขาพลาด ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วหลักที่เขาเดินอยู่เรียกว่าทัพหน้าและทัพหลวงผมเคยเรียนไว้แบบนั้นนะครับวันนี้คงเห็นได้ชัดเชิงประจักษ์แล้วนะครับเขาให้ทัพหน้าของเขาเล่นงานเป็นหัวหมูทะลวงฟันเล่นงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับมุ่งในเรื่องของการดิสเครดิตมุ่งในเรื่องของการก่อกวนเริ่มจัดม็อบเข้าไปทำการก่อกวนรัฐบาล หนึ่งวันหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จเรียกร้องเรื่องโน่นนี่นี่นั่น นะครับมุ่งดิสเครดิตใช้กลยุทธ์การก่อกวนเป็นหลักพื้นฐานในตำราพิชัยสงครามทุกประการ นะครับเกมนี้ พลเอกประยุทธ์จะต้องปรับเกมอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับหนีไม่พ้นต้องปรับคณะรัฐมนตรีนักธุรกิจก็เรียกร้องให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับประชาชนก็เรียกร้องให้มีการปรับคณะรัฐมนตรี ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็มีความจำเป็นต้องปรับคณะรัฐมนตรีอย่างน้อยสองตำแหน่งนะครับจะมาใช้หลักเดิม หลักเผาทัพเรือโจโฉเป็นหลักพื้นฐานในอดีตมาเดินเกมในปัจจุบันเล่นละครให้คนดูนะนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเขาดูออกและเกมนี้ที่เดินต่อไปจนถึงปัจจุบันถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินเกมนี้ต่อไปรับรองฟันธงการเลือกตั้งครั้งหน้าแพ้แน่นอนแต่ถ้าปรับกลยุทธ์ เดินเกมปรับคณะรัฐมนตรีและปรับเกมเป็นรุกเพื่อรบเกมจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากผู้รับกลายเป็นผู้รุก จากนะผู้ถูกต่อต้านกลายเป็นผู้รุกในที่สุดและชนะในปลายยกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ